สุพรรณบุรีของเรามีแนวนโยบายยังไงบ้างคะ
ครับก็ก็สิ่งแรกก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความสนใจ แล้วก็มาติดตามนะครับก็เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถือว่าเป็น เป็นวาระแห่งชาติหรือเป็น เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทางโลกในเรื่องของ ท้องถิ่นหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับผมก็ยืนยันกับ ทุกท่านเลยนะครับว่าพวกเราพร้อมนะครับพร้อมที่จะ ดำเนินการนะครับซื้อวัคซีนนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมก็ให้ให้ท่านรองปลัด ได้ ได้ไปพูดพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันมันต้องสอดคล้องกันไปทางเดียวกัน วัคซีนขาดเท่าไหร่เราก็จะซื้อเพิ่มเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไปเรายังไม่ถามเราไปซื้อไปจองเลยเนี่ย เกิดวัคซีนมันมาครบ เราจะไปฉีดใครอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ย มันต้องไปทางเดียวกัน ร่วมความร่วมมือนะครับระหว่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะทำงานไปด้วยกันครับเพื่อความปลอดภัย ความสุขของคนสุพรรณนะครับนั่นคือสิ่งที่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะทำครับถ้าคณะกรรมการป้องกันโรคของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย สรุปมาได้ว่าขาดเท่าไหร่ ขาด หมื่นโดสแสนโดสอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราทราบข้อมูลตรงนี้ วันจันทร์ผมจะดำเนินการจองวัคซีนเลยนะครับเพื่อให้ทันเหตุการณ์ครับผมครับ อบจ.มีงบประมาณอบจ.ก็ส่งเสริมเรื่อง ซื้อวัคซีนในส่วนที่ขาดมา จังหวัดก็มีหน้าที่บริหารแจกจ่ายว่า ส่วนที่ขาดอยู่ที่ไหนก็แจกจ่ายไปนะฮะส่วนสาธารณสุขก็เขามี มีความพร้อมในเรื่องของการฉีดวัคซีนเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนั่นคือการทำงานร่วมกันครับผมครับ ครับผมเชื่อว่า มือบริหารระดับอบจ.ระดับผู้ว่าแล้วระดับสาธารณสุขจังหวัดแล้วรับรอง ถ้าไปทางเดียวกันนะฮะหมายความว่าไปทางเดียวกันอย่างสุพรรณบุรีเนี่ยไปทางเดียวกันรับรองไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
ที่ได้กระแสข่าวว่าทางอบจจะสนับสนุนเรื่องของวัคซีนเนี่ยผลตอบรับของชาวบ้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ฟังกระแสมาก็บางทีมันวัคซีนทางเลือกอะไรเงี้ยนะบางทีเขาก็อยากจะฉีดยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ ก็กระแสมาก็ในในทางที่ดีนะครับเพียงแต่เขาอยากจะเออถามว่านายกยี่ห้อนี้มีไหมนายกยี่ห้อนี้มีไหมผมก็ได้จะบอกว่า เดี๋ยวเราก็ต้องคุยกันระดับจังหวัดก่อนว่าเราจะสั่งยี่ห้ออะไรมาบ้าง นะเพื่อให้ประชาชนได้มีทางเลือกนะครับครับก็ก็ยืนยันกับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยนะครับว่าอบจ.พร้อมนะครับทั้ง กำลังใจนะครับพร้อมทั้งกำลังทรัพย์นะครับที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณบุรีให้ปลอดโควิดนะครับแล้วก็ให้ดำเนินชีวิตปกติโดยเร็วนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้รัฐบาลก็เปิดโอกาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับให้คนสุพรรณมีความสุขให้ได้ครับผมครับ
ท่านฉีดวัคซีนมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ไม่รู้สึกไงนะมันก็ไม่มีอาการอะไรนะแต่แต่ฉีดวันแรกก็วันสองวันก็รู้สึกมันง่วงๆนอนนะก็ตอนนี้ก็สบายดีไปออกกำลังกำลังอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็ยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องที่ที่ฟังข่าวดูข่าวนะครับว่า ท่านไม่ต้องกลัวครับนั้นพวกเราอย่าอย่าพะวงนะครับมันไม่ได้ร้ายแรงคือโอเคบางทีคนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย ร่างกายมันไม่เหมือนกันนะครับมันก็อาจมีผลกระทบบ้างเป็นเรื่องเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมัน มันเรื่องปกตินะครับมันไม่เรื่องผิดปกติอะไรครับผมครับ